เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยหลังใหญ่ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านพร้อมอยู่ได้เลย บนพื้นที่ สองงานกับอีก สี่สิบห้า ตารางวาไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ดูแลได้ทั่วถึงไม่เหนื่อยไม่เมื่อยครับ มี สาม ห้องนอนครับ สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง มีห้องใหญ่ๆพื้นที่โล่งด้วยนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต เป็นถนนสาธารณะคอนกรีตครับ ห่างจากวัดแค่ สามร้อยห้าสิบแปด เมตรเท่านั้นเอง ห่างเทศบาล สี่ร้อย กว่าเมตรนะครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้ตลาด ใกล้ร้านค้า ใกล้แหล่งท่องเที่ยว มีเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชน น้ำไฟพร้อม ตัวบ้านก็พร้อมอยู่ได้เลยครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง บรรยากาศดีครับ ร่มรื่น ตัวบ้านก็สภาพดี ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ไม้ยังสภาพดีนะครับ ด้านบนเป็นพื้นไม้ ไม้เนื้อแข็งสภาพดี ไม่เก่าไม่ผุไม่โทรมครับ แปลงนี้อยู่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี สนใจก็ไปดูฐานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาเปิดมาที่ สองล้านห้าแสนบาทนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ